สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ช่องของ เกษตรก้าวนําทางได้กลับมาอีกแล้วครับชมครับนะ สำหรับ FC ที่นะครับ ส่งคอมเมนต์มาให้กับนายเกษตรนะครับ อยากให้นายเกษตรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพวกประวัติของบอนเก่าบ้างนะครับชมนะครับนะก็ เอาเป็นว่า วันนี้เราจะทำนะครับนะเราจะทำให้คลิปนี้นะครับนะแต่ว่าเราขอยกตัวอย่างเป็นตัวนี้นะครับชมนะครับนะทศกัณฐ์หน้าทองนะครับตัวนี้นะซึ่ง ไม่ถึงกับว่าเป็นบอนเก่า แต่ว่าประวัติความเป็นมานะของทศกัณฐ์นะเขาจะเป็นบอนเก่านะครับนะที่จริงแล้วนะครับทศกัณฐ์ตัวจริงแล้วจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือทศกัณฐ์นะครับนะแต่ฝั่งตรงนี้จะเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับ เราก็จะทำคอนเทนต์ตัวของทศกัณฐ์หน้าทอง เพราะว่าตัวใหม่จะสวยกว่าตัวเก่าอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเอาประวัติของทศกัณฐ์นะครับมา เล่านะครับเป็นทศกัณฐ์หน้าทองนะครับเป็นของทศกัณฐ์หน้าทองนะครับนะ ตัวเก่าเราไม่ได้ใช้เราออกไปก่อน อันนี้เราเอามาเป็นตัวอย่างให้กับท่านผู้ชมได้ดูเฉยๆนะครับ ส่วนของทศกัณฐ์นั้นนะผู้ชมครับทศกัณฐ์กับทศกัณฐ์หน้าทองอ่ะเป็นตนเดียวกันนะครับนะซึ่งทศกัณฐ์หน้าทองน่ะเป็นรูปโฉมหน้าอีกหน้าหนึ่งที่อยู่ในตนของทศกัณฐ์นะครับ นะ ทศกัณฐ์เอามาดูประวัติของทศกัณฐ์กันแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรนะครับนะก็จะเล่าเรื่องของทศกัณฐ์นั่นแหละนะครับนะฮะ เราจะมาดูนะครับนะประวัติของทศกัณฐ์กันนะครับนะผู้ชมนะเป็นยังไงนะครับนะส่วนของทศกัณฐ์นั้นนะครับนะน่าจะเป็น เขาเป็นอะไรนะ เป็นพราหมณ์ เป็นยักษ์เป็นกึ่งยักษ์นะกึ่งยักษ์กึ่ง เทวะนะครับนะประมาณนั้นนะครับ เทวะไม่ใช่เทวดานะครับจบนะครับนะเป็นกึ่งยักษ์กึ่งเทวะเป็นลูกผสมนะครับนะ ซึ่ง มีตนเดียวเท่านั้นที่มีมือเยอะที่สุด แล้วก็มีรูปลักษณ์โฉมใบหน้าที่เยอะที่สุดสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้นะครับนะทศกัณฐ์นะชมนะครับนะมีฤทธิ์มีเดชสูงมากพอสมควรนะครับ ส่วนของเผ่าพันธุ์นั้นนะครับนะคือลูกผสมอ่ะเขาจะพูดถึงเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์จะเป็นเผ่าพันธุ์รากสด นะคล้ายๆกับนางรากสดอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับนะก็จะเป็นเผ่าพันธุ์รากสดนะครับนะ ซึ่งทศกัณฐ์นั้นนะครับนะมีตำแหน่งเป็นถึงกษัตริย์แห่งกรุงลงกานะครับชมนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคู่สมรสของทศกัณฐ์นั้นมีทั้งหมด6นางนะชมนางที่1ชื่อว่า นางการอัครีนะครับนะ นางที่2ชื่อว่านางมนโทนะครับ นางที่3ชื่อว่านาง สนมพันตนนะครับ นางที่4ชื่อว่านางสนม10ตนนะครับ นางที่5ชื่อว่านาง ปลาเฉยๆเนี่ยนะครับนะ นางที่6ชื่อว่านางช้างพัง นะครับนี่คือคู่สมรสของทศกัณฐ์นะมีทั้งหมด6นางนะครับ ส่วน บุตรนั้นมีทั้งหมด เขาเรียกว่า8ตนนะมีทั้งหมด8ตนนะครับนะบุตรนะครับนะส่วนของบุตรนะครับ บุตรคนแรกชื่อว่า บรรลัยกันนะครับนะ ชื่อว่าบรรลัยกันไม่รู้ว่าเป็นบุตรของนางใดนะครับนะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า บุตรคนที่2ชื่อว่าอินทรชิตอินทรชิตนี่คิดว่าน่าจะเป็นของ นางมนโทหรือเปล่านะครับนะคิดว่านะครับนะบุตรคนที่3ชื่อว่า ไพ นาสุริวงศ์นะครับนะไพนาสุริวงศ์หรือว่าทศพินนั่นแหละนะครับนะ นะครับบุตรคนที่4ชื่อว่า สหัสกุมาร นะสหัสกุมารน่าจะเป็นของ นางมนโทหรือเปล่านะครับ แล้วก็ คนที่5ชื่อว่านางสีดา คนที่6ชื่อว่า สิบรถนะครับนะ คนที่7ชื่อว่านางสุพรรณมัจฉานะครับนะ คนที่8คนสุดท้ายชื่อว่าทศคีรีวัน หรือว่าทศ คีรีธรนะครับนะ เป็นตนเดียวกันนะครับนะมีทั้งหมด8ตนนะครับนะส่วนของบุตรนะครับ มาดูส่วนของญาติ ของทศกัณฐ์นะครับนะ เริ่มตั้งแต่บิดาของทศกัณฐ์เลยท้าว รัศเตียนนะครับนะเป็นบิดานะครับนะ ส่วนมารดานั้นชื่อว่านางรัชดานะครับ ปู นะ ท้าวจตุรพัฒน์นะครับนะเป็นปู่ของทศกัณฐ์นะครับชมนะครับ <coughs> กุมภกันนั้นเป็นน้องชาย นะครับ พิเภก เป็นน้องชาย ขอมเป็นน้องชาย ทูตเป็นน้องชายนะครับ ตรีเสียนเป็นน้องชาย นางสัมมนขาเป็นน้องสาวนะครับ พระราม หนุมาน เป็น ลูกเขยนะครับนะ สองคนเนี้ย สองตนเนี้ยเป็นลูกเขย นะ มัจฉานุเป็นหลาน นะครับในกลุ่มของญาตินะผู้ชมนะ <laughs> อ่ะ ต่อมาจะมาดูกลุ่มของมิตรสหาย <laughs> อ่ะเรามาดูสหายของทศกัณฐ์กันบ้างนะผู้ชมนะ มีทั้งหมด10ตนนะครับนะทศกัณฐ์สหายของท่านนะครับ สหายท่านแรกชื่อว่าไมยราบนะครับ สหายท่านที่สองชื่อว่าฤาษีโคบุตรนะครับ ท่านที่สามชื่อว่าสหัสเดชะก็คือตระกูลยักษ์นั่นแหละนะครับนะครับ ท่านที่สี่ ชื่อว่ามูลพรหมนะครับ ท่านที่ห้าชื่อว่าท้าวจักรวรรดินะครับนะ ท่านที่หกชื่อว่าสัตลุง ท่านที่เจ็ดชื่อว่ามหาบาล ท่านที่แปดชื่อว่าหัตถกันมารา ท่านที่เก้าชื่อว่าสัทธาสูร ท่านที่10ชื่อว่าไพรจิตตาสูรนะครับท่านผู้ชมครับ สหายของท่านทศกัณฐ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นศัตรูบ้างนะครับนะเป็นศัตรูบ้าง ศัตรูของทศกัณฐ์นั้น ก็มีเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะเรามาดูศัตรูของทศกัณฐ์กันบ้างครับผู้ชมครับ จะหนีไปไหนไม่ได้เลยนะครับนะสองท่านนี้สองตนนี้ต้องใช้แน่นอนนะครับพระลักษมณ์พระรามครับผู้ชมครับศัตรูของทศกัณฐ์นะครับนะฮะเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ในยุคนั้นน่ะ เขาทำสงครามกันกับยักษ์อยู่นะครับนะแต่ว่าส่วนของยักษ์ส่วนของ หนุมานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแตกแยกกันไปนะผู้ชมนะ ซึ่งเขาไม่ได้อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอยู่ใน เผ่าพันธุ์เดียวกันน่ะเขาสามารถที่จะเลือกพรรคเลือกฝ่ายได้นะครับนะช่วงนั้นก็จะเป็นสงครามนะครับนะพระลักษมณ์พระราม นะเป็นอันดับหนึ่งเลย <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งพระลักษณ์น่ะเป็นลูกเขยด้วยนะครับนะ <laughs> ลูกเขยของทศกัณฐ์น่ะแต่ว่าก็ต้องมาทำศึกด้วยกันนะทำศึกด้วยใส่ทำศึกกันนะครับนะ พระลักษมณ์พระรามนะครับ มีหนุมานด้วย มีพาลี มีสุครีพ มีองคุต มีชมพูพาน มีพิเภกด้วย พิเภกเนี่ยที่จริงแล้วตัวเนี้ยจะเป็นน้องชายของทศกัณฐ์ด้วยซ้ำนะครับนะผู้ชมนะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นไส้ศึก นะเป็นไส้ศึกหนึ่งคือไม่ลงรอยกัน อาจจะไม่ลงรอยกันไม่อะไรในกลุ่มวงตระกูลด้วยกัน ก็จะมีตัวหนึ่งละ ที่สามารถแปรพักแปรพวกเขาอะนะครับนะซึ่งพิเภกเนี่ยนะครับนะ เป็นนกสองหัวก็ว่าได้นะครับนะฮะ เป็นไส้ศึก แก่พระรามนะครับนะแก่พระรามนะครับนะซึ่งพระรามก็เป็นลูกเขยนะของทศกัณฐ์นะครับอ่ะประวัติของทศกัณฐ์ก็อยู่ในวง ญาติตระกูลของเขานะครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผู้ชมครับนะครับนะ เราก็มาไกลพอสมควรนะครับนะแค่บอนตัวเดียวนะครับได้สามารถมาไกลได้ถึงขนาดนี้นะครับนะก็ ดูเป็นประวัติเป็นอะไรไปนะครับชมนะดูขำๆกันไปนะครับนะอย่าไปซีเรียสนะครับนะตัวไหนอาจจะพูดผิดนะ เราอาจจะพูดผิดข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อน ก็ต้องขออภัยในณจุดนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองไปศึกษาดูนะครับนะประวัติของทศกัณฐ์นั้นมีเยอะกว่านี้นะครับนะซึ่งที่จริงแล้วนั้นเผ่าพันธุ์อะไรนั้นน่ะที่จริงเราจะต้องยกย่อยออกมาอีกนะครับนะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำ เราเอาข้อมูลตัวนั้นเข้ามาด้วยเนี่ย คลิปมันก็จะยาวเกินไปนะครับนะชมนะ เอาละคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนะท่านใดที่ดูอยู่หรือว่า ดูแล้วชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กับนายเกษตรด้วยนะครับแล้วอยากให้นายเกษตรทำคลิปอะไรทำแบบไหนหรือว่าทำประวัติแบบนี้อีกก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับนะคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ